มัวแต่นั่งดราม่าอะไรกันเนี่ยไม่ทำการทำงานกันหรือไง
พ่อฟังเสียค่ะ
ไม่ใช่พ่อของฉันซะหน่อย
แบบนี้มันไม่ถูกนะพี่
ลืมไปแล้วเหรอไงว่าฉันคือหัวหน้าแผนก
คุณกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณนะคะคุณกัน
สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้า
นี่มันกี่โมงแล้ว ทำไมเพิ่งมาถึง
เพิ่ง8 โมงเองนะคะพี่ตวง
ใช่ครับ8 โมงก็เวลามาทำงานปกตินี่ครับ
ตามกฎระเบียบของบริษัทนะเวลาเข้างานมันก็คือ8 โมง แต่ถ้าว่าตามจิตสำนึกเนี่ยมันก็ควรจะมาถึงก่อนครึ่งชั่วโมง ไม่ใช่มาถึงตรงเวลาแบบนี้
ปกติพวกเราก็มา8 โมงตรงเวลานะคะ คุณกันเจ้าของบริษัทก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบ้านผมกับบ้านฟางก็ไกลกันมากด้วย ถ้ามาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คง
ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ เพราะว่าฉันน่ะคงไม่สามารถจะร่วมงานกับคนที่มีสันดานขี้เกียจแบบนี้ได้เหมือนกัน
ฟาง ฉันเสียใจด้วยนะ แล้ว แกทำไงต่ออ่ะ
นี่ มัวแต่นั่งดราม่าอะไรกันเนี่ยไม่ทำการทำงานกันหรือไง
พี่ตวงคะ คือ พ่อฟังเสียค่ะ ฟังขอลากลับบ้านสัก 3-4 วันนะคะ
ได้เธอจะลากลับบ้านก็ได้นะแต่ว่าเธอต้องทำงานพวกนี้ให้เสร็จก่อน
พี่ตวงครับ งานพวกนี้มันเยอะมากเลยนะครับ จะให้ทำเสร็จวันเดียวได้ยังไงอ่ะ
ฉันไม่สน ฟาง นี่แค่พ่อเธอเสียเองนะ ถ้าเธอทำงานพวกนี้ไม่เสร็จฉันก็ไม่ให้เธอลา
พี่ตวงคะ ฟังขอกลับไปจัดงานศพพ่อให้เสร็จก่อนได้ไหมคะ แล้วถ้างานเสร็จแล้วอ่ะฟังจะรีบกลับมาเคลียร์งานให้เลยค่ะ เห็นใจฟังเถอะนะคะ
<laughs> ฟางทำไมฉันต้องเห็นใจเธอด้วยฮะ ในเมื่อคนที่เสียคือพ่อของเธอ ไม่ใช่พ่อของฉันซะหน่อย ไม่รู้แหละ ยังไงเธอก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะให้ลาได้
พี่ตวงคะ คนเหมือนกันก็น่าจะเห็นใจกันหน่อยนะคะ อีกอย่างใครจะไปรู้ล่ะคะว่าพ่อตัวเองจะมาเสียชีวิตเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ครับ เรื่องพวกนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกนะครับ พี่จะพูดอะไรเนี่ยช่วยเห็นใจกันหน่อยนะครับ
เห็นใจอย่างนั้นเหรอ ทูนจ้าถ้าอยากจะได้ความเห็นใจกันนักนะจ๊ะไปทำงานมูลนิธิจ้า <laughs> ฟาง ไม่รู้ล่ะเธอต้องทำงานกองนี้ให้เสร็จก่อน ถ้าเธอทำไม่เสร็จฉันก็ไม่ให้ลา ลาก็เท่ากับไล่ออกเธอรู้ใช่ไหมถ้าเธอโดนไล่ออกเนี่ยเธอก็ต้องใช้หนี้เงินกู้ของบริษัทให้หมด ทำงานต่อไปซะ
ฟาง แกไปจัดการเรื่องพ่อแกเถอะ ส่วนงานพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยทำเอง
ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่ได้กลัวโดนไล่ออกหรอกนะ แต่ฉันยังไม่มีเงินมาจ่ายบริษัทเลยอะ เดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกที่บ้านให้เขาจัดการเรื่องพ่อไปก่อนอะ ขอบใจมากเลยนะ ฮัลโหลค่ะแม่ ตอนนี้ฟางยังทำงานไม่เสร็จเลยอะถ้าฟางทำงานเสร็จแล้วจะตามไปที่วัดนะคะ
อ้าวคุณน้าคุณฟาง นี่เย็นมากแล้วทำไมไม่กลับบ้านกันอีกอะ
พอดีพ่อฟางเขาเพิ่งเสียวันนี้นะครับแต่พี่ตวงเขาไม่ให้ลาเขาบอกว่าให้ทำงานให้เสร็จก่อนนะครับ
พ่อฟางเสียแต่ตวงไม่ให้ลางั้นเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ดวงบอกว่า ถ้าฟางยังทำงานไม่เสร็จเขาก็ไม่ให้ลา ถ้าฟางลาเขาก็จะไล่ฟางออกแล้วก็ให้ใช้หนี้ให้บริษัทอะค่ะฟางก็เลยต้องทำงานให้เสร็จก่อนอะ
คุณฟางคุณไม่ต้องทำงานอะไรพวกนี้แล้ว คุณกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณนะคะคุณกัน แล้ว ถ้าฟางยังทำงานไม่เสร็จพี่ตวงเขาจะไม่ด่าฟางไม่ไล่ฟางออกเหรอคะ
ผมเป็นเจ้าของบริษัทนะ ตอนนี้ผมสั่งให้คุณรีบกลับบ้านไปหาครอบครัวคุณก็ต้องรีบไป
ฟางรีบไปสิคุณกันก็บอกให้รีบไปก็รีบไปสิ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณกัน ขอบคุณนะนัทงั้นฟางรีบไปก่อนนะคะ
คุณนัท ถ้าต่อไปนี้คุณตวงมาทำอะไรคุณกับคุณฟางอีกให้รีบแจ้งผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ในที่สุดเนี่ยพรุ่งนี้ก็ถึงวันหยุดสักทีนะฟาง เราก็จะได้พักกันละ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยงานเยอะสุดๆเลยอะ
อืม งานเยอะจริง
<laughs>
เฮ้ย ในที่สุดก็จะได้หยุดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันว่าจะพาแม่ไปทำบุญให้พ่อที่วัดอะ
อ่ะ นี่งานของพวกเธอ
งานของอาทิตย์หน้าเหรอคะพี่ตวง
เป้า เอกสารพวกนี้เป็นงานสำหรับวันพรุ่งนี้จ้ะ
แต่ พรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์มันคือวันหยุดนะครับพี่ตวง
ก็ฉันบอกว่าเป็นงานของวันพรุ่งนี้ก็เท่ากับว่าเธอทั้งสองคนก็ต้องมาทำงานวันหยุดอย่างนี้นะจ๊ะ เรื่องแค่นี้ทำไมไม่เข้าใจ โง่จริง
เออ พี่ตวงคะ นี่มันเอกสารงานของพี่ตวงไม่ใช่เหรอคะ มันไม่ใช่ของฟางกับนัทนี่คะ
ถ้าอย่างนั้น งานพวกนี้พี่ตวงก็ต้องเป็นคนจัดการสิครับ
ก็ พรุ่งนี้ฉันมีนัดกับแฟนไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่ วันนี้ก็เลยต้องรีบกลับไปเตรียมตัว
พี่ตวงก็เลยโยนงานของตัวเองมาให้คนอื่นทำนั่นเหรอครับแบบนี้มันไม่ถูกนะพี่
ใช่ค่ะ พี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ ทุกคนก็มีธุระวันหยุดกันทั้งนั้นน่ะ นี่มันงานของพี่ พี่ก็ต้องรับผิดชอบเองสิคะ
นี่ ที่มายืนเถียงฉันฉอดอยู่เนี่ยลืมไปแล้วเหรอไงว่าฉันคือหัวหน้าแผนกตำแหน่งสูงกว่าพวกเธอ ถ้าพวกเธอไม่ทำงานพวกนี้ขัดคำสั่งฉันเนี่ยฉันมีสิทธิ์ไล่พวกเธอออกนะ
อะไรของเขาวะ
คุณการโทรมาทำไมเนี่ย มันเลิกงานแล้วนี่นา หรือว่าจะมีธุระด่วน สวัสดีค่ะคุณการตวงค่ะ
คุณตวง พรุ่งนี้มาเจอผมที่บริษัทด้วยนะ
ค่ะ แต่ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณการ พรุ่งนี้มันเป็นวันหยุดตวงนะคะ คือแล้วทำไมต้องให้ตวงไปที่บริษัทนะคะ
ก็ผมมีนัดลูกค้าพรุ่งนี้ แล้วลูกค้าคนนี้ก็เป็นลูกค้าที่แผนกคุณต้องร่วมงานด้วย คุณเป็นหัวหน้าคุณก็ต้องมาเจอลูกค้าสิ
แต่คุณกันคะเรา ไปพบลูกค้าวันอื่นไม่ได้เหรอคะ พอดีพรุ่งนี้ตวงมีธุระสำคัญมากๆเลยอะค่ะ คุณกันเลื่อนลูกค้าไปวันอื่นได้ไหมคะ
ธุระอะไรมันจะสำคัญกว่างานฮะ ลูกค้าคนนี้จะซื้อสินค้าที่บริษัทเรามูลค่ากว่า3 ล้านบาท ถ้าคุณไม่มา ผมจะไล่คุณออก
เฮ้ย อะไรของเขาวะเนี่ย คุณกันนะคุณกัน ทำไมเอาแต่ใจเอาเปรียบพนักงานแบบนี้เนี่ย เห็นแก่ตัว ถ้าเป็นแบบนี้ทริปทะเลของฉันก็ ต้องยกเลิกกันสิ โอ๊ย อะไรเนี่ย
ฟาง วันนี้เงินเดือนออกเราไปกินหมูกระทะกันดีไหม
อืมเอาดิ ฉันก็อยากกินเหมือนกันน่ะ เดือนที่แล้วช็อตอ่ะไม่ได้กินเลยอ่ะ
โถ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 อีพวกเงินเดือน15,000ก็อีแค่หมูกระทะหัวละ199ยังไม่มีปัญญากินเลย โอ๊ย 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 สวัสดีค่ะคุณกัน แหม วันนี้คุณกันเข้าบริษัทเองเลยนะคะมาแต่เช้าเชียว แล้ว นี่ซองอะไรอะคะซองผ้าป่าหรือเปล่า
พอดีวันนี้ผมว่างนะครับ ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจพนักงาน อ๋อแล้วก็เงินเดือนเดือนนี้ไม่ได้โอนเข้าบัญชีให้นะครับ เพราะผมจะมาให้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
นี่ของฟาง นี่ของคุณนัท
20,000
หุย
โหขอบคุณมากเลยนะคะคุณกัน เพิ่มเงินเดือนให้ฟางตั้ง5,000แน่
ขอบคุณคุณกันด้วยนะครับที่ขึ้นเงินเดือนให้ผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมขึ้นเงินเดือนให้ตามความสามารถของพนักงาน นี่ของคุณตวงครับ
ขอบคุณค่ะ20,000 <laughs> นี่ คุณกันให้ผิดซองหรือเปล่าคะ จริงๆตรงต้องได้30,000นี่คะทำไม ได้20,000เท่ากับนัดกับฟางเลยอะคะ
ไม่ผิดหรอกครับ ผมให้เงินเดือนตามความสามารถ ในเมื่อคุณตวงทำหน้าที่ได้ไม่ดี เงินเดือนก็ต้องลดลงถูกแล้วครับ
ตรงทำหน้าที่ได้ไม่ดียังไงคะ นอกเวลาตรงก็ทำเสาร์อาทิตย์วันหยุดตรงก็มาทำงานให้ คุณกันคะนี่มันจะเอาเปรียบกันมากเกินไปแล้วนะคะ
พอเป็นตัวเองโดนถึงรู้สึกว่ามันเป็นการโดนเอาเปรียบล่ะครับ แล้วที่คุณตัวใช้นัดกับฟางทำงานนอกเวลาล่ะทำไมไม่เห็นใจพวกเขาบ้าง
ใช่ค่ะ พี่ตวงไม่เคยเห็นใจพวกเราเลยนะคะ ขนาดงานศพพ่อฟางอ่ะ พี่ตวงยังไม่ให้ฟางลางานเลยอ่ะ
ถึงผมกับฟางจะเป็นลูกน้องพี่ตวง แต่อยากให้พี่ไม่ว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรนึกถึงจิตใจพวกเราสองคนบ้างนะครับ
คุณตวง คุณฟังผมนะ การที่เราจะเป็นเจ้านายที่ดีมีลูกน้องที่รัก มันต้องมีความเห็นอกเห็นใจกัน อย่าเอาอำนาจไปข่มขู่พวกเขา ใจเขาใจเรานะครับคุณตวง
พี่ตวงครับ ต่อไปนี้เนี่ย ขอแค่พี่นึกถึงจิตใจเราสองคนก็พอครับ
ใช่ค่ะ ฟางไม่ได้โกรธพี่หรอกนะคะ แต่แค่อย่าเอาอำนาจมาข่มขู่พวกเราก็พอค่ะ
เออ คือ นัด ฟาง พี่ขอโทษจริงๆนะ ที่พี่ ไม่เคยเห็นอกเห็นใจพวกเธอเลยอ่ะ พี่คิดถึงแต่ความสบายของตัวเอง พี่ขอโทษจริงๆนะ
ต่อไปนี้ก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นนะครับคุณตวง แล้วเงินเดือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็คิดซะว่า เรื่องนี้เป็นบทเรียนแล้วกัน
ค่ะ
หากเราจ้างคนด้วยเงินก็จะได้แค่งาน แต่ถ้าอยากให้เขาทำงานกับเราอย่างมีความสุขและยาวนานต้องทำงานด้วยใจ ต่อให้มีอำนาจเป็นนายใหญ่คนโตแค่ไหนก็ต้องรู้จักนึกถึงใจเขาใจเรา เพราะสุดท้ายเจ้านายที่ดีคือคนที่นั่งอยู่ในใจของลูกน้อง ไม่ใช่นั่งบนหัวลูกน้อง แล้วที่คุณตัวใช้นักก็ <coughs> สอรี่นะครับผู้ชม เอาเรื่องนี้ไปออนตอนเย็นด้วยไม่ใช่หลัง เบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องหลัง นี่มันกี่โมงแล้ว ทำไม ถึงพึ่งทำไมเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมถึง
ทำไมเพิ่งมาถึงพึ่งโอเค
พี่ตวงคะคนเหมือนกันก็น่าจะเห็นใจกันหน่อยนะคะ แล้วอีกอย่างใครจะไปรู้ล่ะคะ
อีกที5 4 3 2
พรุ่งนี้ก็ถึงวันหยุดสักทีเนาะฟาง เราก็จะได้พักกันละ อะไรวะ
อาทิตย์นี้
อ๋อเออ
โอเค
พอดีเลย
พี่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะคะ ทุกคนเขาก็มีธุระ